ลองนั่งนิ่ง ๆ สักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบฟัง ไม่ต้องตั้งใจจำอะไร แค่ฟังเหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งเล่าเรื่องชีวิตให้ฟังเฉยๆ เรื่องที่ผมจะเล่าไม่ได้เริ่มจากโชค ไม่ได้เริ่มจากดวง และไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่มันเริ่มจากคำถามง่ายๆ คำถามเดียว ที่หลายคนไม่ค่อยกล้าถามตัวเองตรงๆ คำถามนั้นคือทำไมเราหาเงินได้ แต่เงินไม่เคยอยู่กับเราเลย ผมเชื่อว่าคนที่เปิดคลิปนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนขี้เกียจ คุณทำงาน คุณพยายาม คุณอดทน บางคนทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง บางคนทำงานแทบไม่มีวันหยุด แต่พอถึงปลายเดือนหรือปลายปี กลับรู้สึกเหมือนเดิม คือเงินผ่านมือเราไปเฉยๆ เหมือนเราเป็นแค่ทางผ่าน ไม่ใช่ที่พักของมัน ตอนอายุน้อยๆ เรามักคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องรายได้ ใครเงินเดือนไม่มากก็ต้องเป็นแบบนี้ แต่พออายุมากขึ้น เราจะเริ่มเห็นความจริงบางอย่าง คนสองคนรายได้พอๆกัน ทำงานใกล้เคียงกัน แต่ชีวิตทางการเงินกลับต่างกันมาก คนหนึ่งไม่ถึงกับรวย แต่ไม่เคยเดือดร้อน อีกคนหนึ่งเหมือนวิ่งไล่เงินตลอดเวลา เหนื่อยแต่ไม่เหลือ ตรงนี้แหละครับ ที่คนรุ่นก่อนเขาไม่ได้มองแค่ตัวเลข เขามองสภาพชีวิต และหนึ่งในสิ่งแรกที่เขามองคือบ้าน คนสมัยก่อนถ้าเห็นใครทำมาหากินเก่ง แต่เก็บเงินไม่อยู่ เขาจะไม่เรียบพูดว่าเป็นเพราะนิสัยหรือเพราะดวงไม่ดี เขาจะพูดเบาๆว่า ลองดูบ้านเขาสิ เพราะในความเชื่อเก่า บ้านไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่เป็นเหมือนภาชนะ ถ้าภาชนะรั่ว ต่อให้ใส่น้ำดีแค่ไหน น้ำก็ไม่เต็ม เงินก็เหมือนกัน ต่อให้คุณหาได้เก่งแค่ไหน ถ้าที่พักของเงินไม่พร้อม เงินก็ไม่อยู่ คำว่าบ้านที่เงินไม่อยู่ ไม่ได้หมายความว่าบ้านนั้นต้องจนหรือโทรม บางบ้านดูดีมาก เฟอร์นิเจอร์ครบ ของใช้ทันสมัย แต่ลึกๆแล้วมีบางอย่างที่ทำให้พลังไม่ไหล เงินเข้ามาแล้วเหมือนติดติดขัดขัดๆ เหมือนมีอะไรดึงไว้ตลอดเวลา ตรงนี้ผมอยากให้คุณนึกถึงบรรยากาศในบ้านตัวเอง ไม่ต้องคิดถึงเงินก่อนก็ได้ แค่นึกถึงความรู้สึก เวลาอยู่บ้านคุณรู้สึกยังไง สบายใจไหม หรืออยู่แล้วเหนื่อย อยู่แล้วไม่ค่อยอยากกลับ อยู่แล้วรู้สึกเหมือนต้องอดทนบางอย่าง โดยไม่รู้ว่าคืออะไร คนโบราณจะถือว่าถ้าความรู้สึกในบ้านไม่ดี เรื่องเงินจะเป็นเรื่องแรก ๆ ที่ได้รับผลกระทบ เพราะเงินเป็นพลังที่อ่อนไหว มันไม่ชอบที่ที่อึดอัด ไม่ชอบที่ที่ค้างคา และไม่ชอบที่ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ไปต่อ และนี่คือจุดที่ของอย่างที่หนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง ของอย่างที่หนึ่งเป็นสิ่งที่แทบทุกบ้านมี แต่แทบไม่มีใครคิดว่ามันส่งผลอะไร มันคือของแตก ของพัง และของที่ควรไปต่อ แต่ยังถูกเก็บไว้ ลองคิดตามผมช้าๆนะครับ ในบ้านคุณมีของชิ้นไหนไหม ที่คุณรู้ดีว่ามันไม่สมบูรณ์ แก้วที่ร้าว จานที่บิ่น นาฬิกาที่หยุดเดิน พัดลมที่เสียงดังผิดปกติ หรือของใช้บางอย่างที่คุณพูดกับตัวเองเสมอว่า เดี๋ยวค่อยซ่อม เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน แต่สุดท้ายมันก็อยู่ตรงนั้นเป็นปีๆ คนส่วนใหญ่มองว่ามันเป็นเรื่องเล็ก ของยังพอใช้ได้ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ในมุมมองของคนโบราณ ของพวกนี้คือสัญลักษณ์ของความค้าง มันคือสิ่งที่ไม่จบ ไม่ไป ไม่สมบูรณ์ และเมื่อมันอยู่ในบ้าน มันจะคอยย้ำกับจิตใต้สำนึกของเราเงียบๆ ว่าความไม่สมบูรณ์เป็นเรื่องที่เรายอมรับได้ ปัญหาคือ จิตใต้สำนึกไม่แยกแยะเรื่องของกับเรื่องเงิน มันรับสารรวมๆ ถ้าบ้านเต็มไปด้วยของที่พังแต่ยังเก็บไว้ ชีวิตก็จะชินกับการปล่อยให้บางอย่างพังไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ผมเคยเจอหลายบ้านที่เจ้าของบ้านพูดเหมือนกันว่า ไม่รู้ทำไมเงินไม่เคยอยู่ แต่พอมองรอบบ้านจะเห็นของที่ควรทิ้งเต็มไปหมด ไม่ได้เพราะเขาไม่มีเงิน เพราะเขาเสียดาย เขาผูกพัน หรือเขาชินกับสภาพนั้นแล้ว และความชินนี่แหละครับที่น่ากลัวที่สุด เพราะเมื่อเราอยู่กับความไม่สมบูรณ์ได้นานพอ เราจะเริ่มคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ และเมื่อมันเป็นเรื่องปกติ เงินที่เข้ามาแล้วไม่อยู่ ก็จะกลายเป็นเรื่องปกติไปด้วย ตรงนี้ผมไม่ได้บอกให้คุณเชื่อแบบงมงายนะครับ แต่ผมอยากให้คุณลองสังเกต ถ้าวันหนึ่งคุณตัดสินใจเอาของพังชิ้นหนึ่งออกจากบ้าน ไม่ว่าจะทิ้ง ขาย หรือบริจาค ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นมักจะไม่ใช่ความเสียดาย แต่มักจะเป็นความโล่ง เหมือนยกอะไรหนักๆออกจากชีวิต และความโล่งนั่นเองคือสัญญาณของพลังที่เริ่มขยับ บ้านที่เริ่มมีเงินอยู่ ไม่ได้เริ่มจากการได้เงินก้อนใหญ่ แต่มักจะเริ่มจากการยอมปล่อยสิ่งเล็กๆ ที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อ และนี่คือแค่ของอย่างแรกเท่านั้น ของอย่างที่สองซึ่งเกี่ยวกับเงินโดยตรง จะยิ่งชัดเจนกว่านี้มาก และหลายคนฟังถึงตรงนั้น จะเริ่มเข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงหาเงินได้ แต่เงินไม่เคยพักอยู่กับเราเลย
ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณเริ่มเห็นภาพบางอย่างแล้ว ภาพที่ไม่ได้เกี่ยวกับดวงหรือโชค แต่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราเอง และต่อจากของอย่างแรกที่เป็นของแตก ของพัง ของค้างคา คราวนี้เราจะมาถึงของอย่างที่สอง ซึ่งเกี่ยวกับเงินโดยตรง และเป็นสิ่งที่แทบทุกคนมองข้าม ทั้งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ของอย่างที่สองคือ ที่อยู่ของเงิน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงิน ลิ้นชักที่เก็บเงิน ซองเงิน หรือแม้แต่บัญชีที่เราใช้เป็นหลักในชีวิตประจำวัน คนส่วนใหญ่มักคิดว่า เงินอยู่ที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีเงินก็พอ แต่คนโบราณเขาไม่คิดแบบนั้น เขาเชื่อว่าเงินก็เหมือนคน ถ้าที่อยู่ไม่ดี เงินก็ไม่อยากอยู่ ลองคิดตามแบบไม่ต้องเชื่อก่อนนะครับ ถ้าคุณไปบ้านใครสักคน แล้วเขาให้คุณนั่งอยู่มุมรกๆ เต็มไปด้วยของที่ไม่เกี่ยวข้อง ฝุ่นจับ ของกองซ้อนกัน คุณจะรู้สึกยังไง ต่อให้เขาเลี้ยงข้าวคุณดีแค่ไหน คุณก็คงไม่อยากอยู่นาน เงินก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน เพียงแต่เราไม่เคยฟังมัน กระเป๋าเงินของหลายคนเต็มไปด้วยใบเสร็จเก่า บัตรที่ไม่ใช้แล้ว บัตรหมดอายุ เหรียญปะปน ธนบัตรยับยับ บางคนเปิดกระเป๋าออกมาเองยังรู้สึกหงุดหงิด แต่ก็ปิดกลับไป แล้วบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยจัด ซึ่งคำว่าเดี๋ยวค่อยเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้หลายอย่างในชีวิตไม่เคยไปต่อ คนที่เงินหมุนดีไม่ได้เริ่มจากการมีเงินเยอะ แต่เริ่มจากการให้เกียรติเงิน เขาไม่โยนเงินใส่กระเป๋า เขาไม่ยัดธนบัตรยับยับ เขาไม่ปล่อยให้ที่อยู่ของเงินสกปรกหรือวุ่นวาย เพราะลึกๆแล้ว เขามองว่าเงินคือสิ่งที่ช่วยชีวิตเขา ไม่ใช่แค่ของที่ใช้แล้วก็หมดไป ผมเคยเจอคนทำงานเงินเดือนไม่สูง แต่ไม่เคยเดือดร้อน เขาเล่าให้ฟังว่า สิ่งแรกที่เขาทำทุกครั้งที่ได้เงินมา คือจัดเงินให้เรียบร้อย แยกเก็บ แยกใช้ ไม่ใช่เพราะกลัวจน แต่เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเงินยังไม่เป็นระเบียบ ชีวิตก็จะไม่เป็นระเบียบตามไปด้วย ในทางกลับกัน ผมก็เคยเจอคนที่หาเงินเก่งมาก แต่ชีวิตทางการเงินวุ่นวายตลอดเวลา เปิดกระเป๋าเงินทีไร เหมือนเปิดกล่องความเครียด ทุกอย่างปนกันไปหมด และเขาก็มักจะพูดประโยคเดียวกันเสมอว่า ไม่รู้เงินหายไปไหน ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เงินไม่ได้หาย แต่มันไม่เคยถูกต้อนรับให้มาอยู่จริง ๆ คนโบราณจะสอนว่าถ้าอยากให้เงินอยู่ ต้องทำให้มันรู้สึกว่าที่นี่คือบ้าน ไม่ใช่แค่ที่แวะผ่าน และการทำแบบนั้นไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียว แค่จัดที่อยู่ของเงินให้มันรู้สึกปลอดภัย เป็นระเบียบ และได้รับการใส่ใจ ตรงนี้ผมอยากให้คุณหยุดฟังสักนิด แล้วลองนึกภาพกระเป๋าเงินของตัวเอง ไม่ต้องหยิบขึ้นมาดูจริงก็ได้ แค่นึกภาพก็พอ ถ้าภาพนั้นทำให้คุณรู้สึกอึดอัด นั่นแปลว่าเงินก็รู้สึกแบบเดียวกัน และถ้าคุณไม่อยากอยู่ในที่แบบนั้น เงินก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน บางคนอาจคิดว่าเรื่องแค่นี้จะเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง แต่ความจริงคือชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากเรื่องใหญ่เสมอไป มันเปลี่ยนจากเรื่องเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน และการปฏิบัติกับเงินก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับชีวิตได้ชัดที่สุด บ้านที่เงินอยู่ไม่ใช่บ้านที่รวย แต่เป็นบ้านที่มีระบบ มีความเรียบร้อย และมีความตั้งใจดูแลสิ่งที่สำคัญ เงินจะไม่อยู่กับคนที่มองว่ามันเป็นแค่ตัวเลข แต่มักจะอยู่กับคนที่มองว่ามันเป็นพลังที่ต้องดูแล เมื่อของอย่างที่หนึ่งคือของค้าง และของอย่างที่สองคือที่อยู่ของเงินไม่พร้อม เรากำลังเริ่มเห็นภาพรวมแล้วว่า ปัญหาเงินไม่อยู่ไม่ได้เกิดจากเหตุเดียว แต่มันเกิดจากบรรยากาศทั้งบ้าน และนิสัยเล็กๆ ที่สะสมกันมาโดยไม่รู้ตัว และก่อนที่ผมจะพาคุณไปถึงของอย่างที่สามซึ่งลึกที่สุดและเกี่ยวกับใจมากที่สุด ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆว่า ตั้งแต่วันนี้ถ้าเราเริ่มจัดที่อยู่ของเงินให้ดีขึ้น ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางไหนบ้าง ไม่ต้องตอบผม ตอบตัวเองก็พอ เพราะคำตอบนั้นจะเป็นของคุณคนเดียว
ก่อนจะพูดถึงของอย่างที่สามผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่า เรื่องเงินไม่อยู่ไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรม ไม่ใช่แค่เรื่องการจัดบ้าน หรือการจัดกระเป๋าเงิน แต่มันเกี่ยวกับใจมากกว่าที่เราคิด และของอย่างที่สามนี้เองที่เชื่อมบ้านเข้ากับใจของเราโดยตรง ในบ้านของทุกคนจะมีของบางชิ้นที่ไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่มันเป็นความทรงจำเป็นเรื่องราว และเป็นอารมณ์ที่ถูกเก็บไว้เงียบๆ บางชิ้นเราเห็นทุกวัน บางชิ้นถูกเก็บไว้ในตู้ ใต้เตียง หรือในกล่องที่เราไม่ค่อยเปิด แต่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน ของเหล่านี้ยังคงส่งผลกับเราอยู่ตลอดเวลา ของอย่างที่สามคือของที่ผูกกับความทุกข์ ความล้มเหลว ความผิดพลาด หรือช่วงชีวิตที่เราไม่อยากกลับไปนึกถึง แต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยไป หลายคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางอดีตที่ยังไม่จบ และอดีตที่ยังไม่จบนี้เองที่ทำให้เงินไม่กล้าอยู่กับเรา ลองนึกถึงของบางอย่างในบ้านคุณดูนะครับ อาจเป็นของจากช่วงที่คุณเป็นหนี้หนัก ของจากความสัมพันธ์ที่จบไม่สวย ของจากวันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว หรือของจากช่วงเวลาที่คุณต้องอดทนอย่างมากเพื่อเอาตัวรอด ของพวกนี้ไม่ได้ผิดและไม่ได้มีพลังลบในตัวมันเอง แต่พลังที่มันถืออยู่คืออารมณ์ที่เราฝากเอาไว้กับมัน ทุกครั้งที่สายตาเราเหลือบไปเห็นของเหล่านี้ ต่อให้เราไม่รู้ตัว ใจเราจะสะดุดเล็กๆ เหมือนมีใครดึงความรู้สึกเรากลับไปที่เดิม และการสะดุดเล็กๆ นี้ ถ้าเกิดขึ้นวันละหลายครั้ง เดือนละหลายร้อยครั้ง มันจะค่อยๆ สร้างบรรยากาศในบ้าน ให้เต็มไปด้วยความหนัก ความระแวง และความกลัวแบบที่อธิบายไม่ถูก เงินเป็นพลังที่ไวมาก มันไม่ชอบที่ที่เต็มไปด้วยความกลัว ไม่ชอบที่ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกว่า เดี๋ยวมันจะพังอีก เพราะเงินในความหมายลึกๆ คือพลังของการเติบโต การขยับไปข้างหน้า และความหวัง ถ้าบ้านยังจมอยู่กับอดีต เงินจะรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับอนาคตของมัน
ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่หลายคนพูดเหมือนกันว่า คนที่เงินไม่อยู่ มักเป็นคนที่ยังถือของเก่าเอาไว้มากเกินไป ไม่ใช่ของเก่าในความหมายของอายุ แต่เป็นของเก่าที่มีเรื่อง มีน้ำหนัก และมีความรู้สึกผูกอยู่ด้วย และยิ่งเราไม่กล้าจัดการกับของพวกนี้ ชีวิตเราก็จะเหมือนหยุดอยู่ตรงนั้น บางคนเก็บของไว้เพราะเสียดาย บางคนเก็บไว้เพราะรู้สึกผิด บางคนเก็บไว้เพราะกลัวว่าถ้าทิ้งไปแล้ว จะเหมือนเราปฏิเสธอดีตของตัวเอง แต่ความจริงคือ การปล่อยของที่ผูกกับความทุกข์ ไม่ได้แปลว่าเราลืมอดีต แต่มันคือการยอมรับว่าอดีตได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว และไม่จำเป็นต้องอยู่กับเราต่อไปทุกวัน ตรงนี้ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองตรงๆ แบบไม่ต้องตอบใคร ในบ้านคุณมีของชิ้นไหนไหมที่เห็นแล้วรู้สึกหนักใจโดยไม่รู้เหตุผลชัดเจน ถ้ามีนั่นแปลว่าใจคุณยังผูกกับมันอยู่ และตราบใดที่ใจยังผูกอยู่ พลังชีวิตก็จะไม่ไหล เงินก็จะไม่ไหลตามไปด้วย คนโบราณไม่ได้สอนให้เราทิ้งทุกอย่าง แต่เขาสอนให้เราฟังความรู้สึกตัวเอง ถ้าของชิ้นไหนทำให้ใจไม่สบาย แม้มันจะมีค่า แม้มันจะยังใช้ได้ ก็ต้องถามตัวเองว่า เราอยากให้มันอยู่กับเราต่อจริง ๆ หรือแค่ยังไม่กล้าปล่อย และความกล้านี่แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหลายคน ผมเคยเห็นคนที่ตัดสินใจเอาของชิ้นหนึ่งออกจากบ้าน แล้วชีวิตค่อยๆ เปลี่ยนไปอย่างช้าๆ ไม่ได้รวยทันที ไม่ได้มีเงินก้อน แต่ความอึดอัดหายไป ความคิดชัดขึ้น การตัดสินใจดีขึ้น และเมื่อใจไม่หนัก เงินก็เริ่มไม่รั่วเหมือนเดิม บ้านที่เงินอยู่ไม่ใช่บ้านที่อดีตไม่ครอบงำปัจจุบัน ของอย่างที่สามนี้จึงไม่ใช่เรื่องของการจัดบ้านอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการจัดใจ และนี่คือสิ่งที่ยากที่สุด แต่ก็ส่งพลังที่สุด เมื่อเราพูดถึงของทั้งสามอย่างครบแล้ว ทั้งของแตก ของค้าง ที่อยู่ของเงิน และของที่ผูกกับความทุกข์ คุณจะเริ่มเห็นภาพเดียวกันว่า เงินไม่อยู่ไม่ได้เกิดจากเรื่องเดียว แต่มันคือผลรวมของสิ่งเล็กๆ ที่เราปล่อยผ่านมานาน และการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เริ่มจากเรื่องใหญ่ แต่มันเริ่มจากการกล้าจัดการกับสิ่งที่ควรจบ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากบอกตรงๆว่า คุณไม่ใช่คนธรรมดา เพราะคนส่วนใหญ่จะกดออกไปก่อนหน้านี้แล้ว คนที่ยังฟังอยู่ มักเป็นคนที่เริ่มอยากเข้าใจชีวิตตัวเองมากกว่าที่เคย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่รวมถึงเรื่องใจด้วย ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราพูดถึงของสามอย่างที่บ้านที่เงินไม่อยู่มักมีเหมือนกัน ของอย่างแรกคือของแตก ของพัง ของที่ควรไปต่อแต่ยังถูกเก็บไว้ ของอย่างที่สองคือที่อยู่ของเงินที่ไม่พร้อม และของอย่างที่สามคือของที่ผูกกับความทุกข์ ความกลัว และอดีตที่ยังไม่จบ ทั้งสามอย่างนี้เมื่อมองแยกกันอาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่เมื่อมันอยู่รวมกันในบ้านหลังเดียว มันจะค่อยๆ สร้างบรรยากาศบางอย่างขึ้นมา บรรยากาศที่ทำให้ชีวิตเหมือนติดอยู่ที่เดิม ผมอยากให้คุณเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดไม่ได้หมายความว่า ถ้าคุณจัดบ้านวันนี้ พรุ่งนี้คุณจะรวยทันที นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนโบราณสอน และไม่ใช่ความจริงของชีวิตจริงด้วย การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมักมาแบบเงียบๆ และค่อยๆ เป็นค่อยไป เหมือนน้ำที่ซึมลงดิน ไม่ได้ไหลบ่าให้เห็นทันที แต่สุดท้ายก็ทำให้ดินชุ่ม เมื่อคุณเริ่มเคลียร์ของที่ควรไป คุณกำลังบอกชีวิตว่า คุณพร้อมจะไปต่อ เมื่อคุณเริ่มจัดที่อยู่ของเงิน คุณกำลังบอกตัวเองว่า คุณให้คุณค่ากับสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิต และเมื่อคุณเริ่มปล่อยของที่ผูกกับความทุกข์ คุณกำลังบอกใจตัวเองว่า อดีตได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว และไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณทุกวันอีกต่อไป สิ่งเหล่านี้อาจดูไม่เกี่ยวกับเงินในสายตาคนทั่วไป แต่ในความเป็นจริง เงินมักจะเปลี่ยนแปลงตามใจเสมอ ถ้าใจเรายังรู้สึกค้าง ยังรู้สึกกลัว ยังรู้สึกว่าชีวิตไม่ปลอดภัย เงินก็จะไม่กล้าอยู่ แต่ถ้าใจเริ่มนิ่ง เริ่มโล่ง และเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมีพื้นที่หายใจ เงินก็จะเริ่มอยู่ได้นานขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว หลายคนที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะพูดเหมือนกันว่า ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นแบบหวือหวา แต่รู้สึกว่าไม่เหนื่อยเหมือนเดิม ปัญหาเรื่องเงินไม่ได้หายไปหมด แต่จัดการได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือ ความกังวลที่เคยตามหลอกหลอน กลับค่อยๆเบาลง เหมือนมีใครค่อยๆเอาหินออกจากอกทีละก้อน ผมอยากให้คุณฟังประโยคนี้ให้ดีนะครับ บ้านที่เงินอยู่ ไม่ใช่บ้านที่ไม่มีปัญหา แต่เป็นบ้านที่ปัญหาไม่ค้าง บ้านที่เงินอยู่ ไม่ใช่บ้านที่ไม่มีอดีต แต่เป็นบ้านที่อดีตไม่ขวางทางอนาคต และบ้านที่เงินอยู่ ไม่ใช่บ้านที่มีโชคมากกว่าคนอื่น แต่เป็นบ้านที่เจ้าของบ้านรู้จักดูแลพลังชีวิตของตัวเอง ถ้าคุณอยากเริ่มต้น คุณไม่ต้องทำทุกอย่างในวันเดียว ไม่ต้องรื้อบ้านทั้งหลัง ไม่ต้องกดดันตัวเอง แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างหนึ่ง อย่างเช่น วันนี้เลือกของพังหนึ่งชิ้น แล้วตัดสินใจจัดการกับมันจริง ๆ หรือคืนนี้ก่อนนอน ลองจัดกระเป๋าเงินให้เรียบร้อย หรือวันไหนวันหนึ่ง ลองมองของชิ้นหนึ่งในบ้าน แล้วถามตัวเองตรงๆว่า ของชิ้นนี้ยังควรอยู่กับชีวิตเราต่อไปไหม การถามคำถามแบบนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตแย่ลง แต่มันทำให้ชีวิตซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น และความซื่อสัตย์นี่แหละครับ ที่เป็นรากฐานของความมั่นคงในระยะยาว ทั้งเรื่องเงิน เรื่องงาน และเรื่องใจ ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างที่ผมพูด แต่ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งในคลิปนี้ทำให้คุณลุกขึ้นไปมองบ้าน มองของรอบตัว หรือมองชีวิตตัวเองด้วยสายตาที่ต่างออกไป นั่นแปลว่า คลิปนี้ได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว เงินจะไม่อยู่กับคนที่ไล่ล่ามันตลอดเวลา แต่เงินมักจะอยู่กับคนที่ทำให้ชีวิตพร้อมสำหรับมัน และความพร้อมนั้นไม่ได้เริ่มจากบัญชีธนาคาร แต่มันเริ่มจากบ้าน จากใจ และจากการกล้าปล่อยในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบกต่อไปอีกเลย ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมขอขอบคุณจากใจจริง เพราะคุณให้เวลาชีวิตตัวเอง และถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับใครบางคนที่คุณรัก คุณสามารถส่งต่อให้เขาได้ โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่ม เพราะบางครั้งการฟังในเวลาที่ใช่ อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้มากกว่าที่เราคิด